นี่เลย
คือว่าคือว่าตอนนี้มีทุกอย่างนะพวกเราเนี่ยยกเว้นอารมณ์ร่วม
ฮะไม่มี
เพลียแล้วเกิน
ไม่มีต่อมกระตือรือร้นเลยอ่ะ
อ่า
เออโทษนะฮะน้องเต็งหนึ่งมาหาเสียงเลยครับผมฮะ
ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆครับ
ครับผม
เต่งว่างไหมครับช่วยไปกระตุกเส้นเมาเขาหน่อยเถอะ
คนคนนี่ไม่ใช่นกยุง
แหม คังคก
อ้าวเหรอ
ผมอยากจะต้มแบบ
อ่า
น้ำ
ยังไงร้อนๆเหรอ
เหล้าเหล้าอะไรน้ำขิงนะครับน้ำขิงอ่ะแล้วมาแจกทุกคนเพราะตอนนี้แบบเออ
อ่ะน้ำขิงเหรอ
เออ
ทำนะทำไป
อ่ะ
อย่าไปยุ่งกับฉัน
ถึง
เออ
ถึงขนาดน้ำขิงเลยเหรอ
ฮะ
เออ
เออนะ
ผมว่าถ้าถ้าถ้าน้ำขิงมาเนี่ยคงจะไม่ไปไหนกันแล้วครับผม
อ่า
หัวทิ่มอยู่แถวนี้แหละฮะ
นะก็น้องเต่งมอบความสนุกให้ไปสองบทเพลง
ซึ่งทุกคนสนุกมาก
นะครับ ซึ่งทุกคนสนุกมาก
สนุกมากครับ
ไม่ที่นี่เขาเป็นคนสนุกแต่ว่ากระดิกเท้าเบาๆอ่า
อ๋อ สนุกแบบแบบเรียบร้อย
สนุก สนุกแบบเรียบร้อยนี่อย่านะนี่โดยเฉพาะผู้หญิงเสื้อขาวปกส้มเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยนะคุณ
ถูก
เรียบร้อยมากครับ
เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยพับเพียบเข้าตลอด
เฮ้ย
ฮะ
รู้ไหมเมื่อกี้น้องเต็งหนึ่งร้องคนใจง่ายปุ๊บเห็นน้องเขานั่งบนเก้าอี้อย่างเงี้ย
จริงครับ
เออ
ทีมงานก็จ้องใหญ่เลย
ทีมงานจ้องเก้าอี้จะพังไหม
กลัว ใช่ครับผม
ไม่ต้องกลัวจะหัก
ฮะ ครับ
หักแน่นอน
เฮ้ย
หลายๆคนเก็บกดนะครับ
ฮะ
ยัง
ไม่เต้นตรงนี้แต่ว่าจำจำความรู้สึกเอาไว้
อ่า จำจำ
เออ
พอบอกว่าเฮ้ยเพื่อนขอขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ไปเออ เออห้องน้ำหนึ่ง
ไปเต้นในห้องน้ำยังไงครับครับผม
เข้าเอาไม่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 เอาเดี๋ยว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 ตอนตอนนี้เงียบก่อน
จ้าจ้าดาดา จ้าจ้าจ้าดาดา
มัน เงียบเงียบเข้าห้องน้ำ
จ้าจ้าดาดา จ้าจ้าจ้าดาดา
ใส่เต็ม
มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้
ใส่เต็ม
เฮ้ยเฮ้ยมันอ่ะเฮ้ยเฮ้ยขออีกทีขออีกทีขออีกที
หลายๆคนแบบ จ้าจ้าพี่ไปเต้นล่างปะ เล่นล่างปะ
เออ
แต่งแต่งแรงกับพี่แล้วอ่ะ
ครับ เออ ใครช่วยพาพิธีกรใครช่วยพาพิธีกรผู้หญิงผมไปเล่นกองดินตรงนู้นหน่อยฮะ
แต่งแรงกับพี่แล้วอ่ะ
ครับ
หรือไม่ก็ไปโบกปูนเลยก็ได้
เออฮะ
ทุกคนละแกฉัน
เอางี้ดีกว่าเต็งหนึ่งอยู่บนเวทีอาจจะไม่ใกล้ชิดท่านผู้มี
นะยังไง เอ
ครับผม
เกียรติ
อ
ถึงเวลาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอถามอีกอย่างนึงนะครับ
ครับอย่างเดียว
อะไรฮะ
ผมพยายามยิ้มให้พี่คนที่ใส่หมวกเขาไม่ยิ้มกลับมาให้ผมเลยครับ
พอนะ พี่
เดี๋ยว
ผมไม่เข้าใจ
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนกันเพราะอะไร
เฮ้ยอย่าห้ามอย่าห้าม
เฮ้ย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 ไอ้นี่
เฮ้ยอะไรอะไร
ครับ
อะไร
เต็งหนึ่ง
ครับผม
ฮะ
ที่เขาไม่ยิ้มเนี่ยเพราะผ้าเขาปิดหน้าอยู่
อ๋อผมก็แบบพยายามยิ้มพยายามยิ้มอยากเห็นฟันเขาสักครั้งหนึ่ง
อ่า อยากพี่
เอางี้พี่
ดาราขอ
อยากเห็นฟันพี่เขาสักครั้งหนึ่ง
พี่เปิดพี่ พี่เปิดหมวกผมขอดูหน้าหน่อย
พี่